อะไรเป็นตัวการให้คะแนน นี่เรื่องของเรื่องมัน โอ้จะไปว่าท่านนะไหนว่า นั่นน่ะท่านถึงมรรคถึงผลแล้วใครให้คะแนน ถ้าไม่สามารถเดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาใครให้คะแนน หลวงพ่อจะถาม ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่คือทางเดินนี่คือคะแนน ถ้าพูดถึงตามลำดับนั้นนั้นศีลต้องสะอาดสะอ้านถ้าศีลไม่สะอาดสะอ้าน ก็ไม่สามารถที่จะรับใบประกาศนียบัตรในโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ได้ อันนี้พวกเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเออถ้าใครลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอมากผู้มียศถาบรรดาศักดิ์นั่นแหละคือพระอริยะ ผลสุดท้ายก็เลยเป็นพระอริยะ มีลูกมีเมียดังที่ลูกเห็น บนทำลายศาสนาอยู่ที่จุดนี้ ถ้าเราไม่กล้า ไม่อาจไม่หาญไม่รวมตัวกันนี่ศาสนาเราจะจมนะลูกนะ เหมือนกับเราทำบุญแล้วก็ได้บาปเหมือนกับเรานี่เขาเรียกว่าอะไรว่าอะไรล่ะร่วมด้วยช่วยกับพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลายศาสนา บุญกุศลที่เราทำไว้ในพระพุทธศาสนาก็จะอันตรธานสิ้นไป เวลาตายก็จะจมในนรกนะลูกนะ นี่กึ่งพุทธกาลนะลูกนะสมควรอย่างยิ่งที่จะเตรียมพร้อม ได้ยินได้ฟังว่าพ่อแม่ครูอาจารย์จะสังทำสังคายนาใหม่ โดยมีพระองค์สังฆราช นี่แหละเป็นประธานสงฆ์ คอยดูต่อไปนะลูกนะ จะสู้กับพวกพระอปีได้ไหม นั่นแหละพระองค์สังฆราชท่านก็แก่ชราภาพ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็มีไม่มากผู้ที่เป็นพระดี ท่านเหล่านี้จะสามารถสู้กับพระอปีได้หรือไม่ เพราะเขาไม่ทำตามนี่ เขามียศถาบรรดาศักดิ์มีมีมีลาภสักการะโอ้ยชนิดที่บอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องได้หรอก ท่านจะทำสังคายนาได้หรือไม่ ถ้าคอยดูต่อไปนะลูกนะ อืมถ้าตราบไหนที่พวกดิลถีนอกรีดนอกรอย มีพวกมากมีหมู่มากระดับนี้มันก็ยากลำบากนะลูกนะ ถ้าเราไม่รวมตัวกันจริงๆพระเถรเณรชีวาสิกาทิ้งทิฏฐิมานะรวมตัวกันที่ธรรมที่วินัยถ้าทำได้นั่นแหละลูกทำสังคายนาได้ ถ้าทำไม่ได้ก็หมดโอกาสที่จะทำสังคายนา